นี่คือข้าวหอมสยามเนตรหุงใส่กับข้าวกล้องหอมมะลิทุกคนแล้วเนี่ยจะให้เพื่อนๆดู ดูความเหนียวนุ่มของนาง จ้วงลงไปค่ะ จ้วงลงไปค่ะ ว้าวเพื่อนๆดูสิ น่ากินปะน่ากินปะ เออ นี่คือความเหนียวนุ่ม เห็นไหมเห็นไหมว่าเขาเหนียวนุ่มแบบว่า จับตัวกันเป็นก้อน นะเพื่อนๆ โอ้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้นะ <laughs> ดูความเหนียวนุ่มของนาง นี่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน ใช้วิธีการหุงอัตราส่วนคือ ถ้าหุงถ้าหุงคู่กับข้าวกล้องอันนี้จะใส่ ข้าวข้าวขาวหนึ่งส่วนข้าวกล้องหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำประมาณ สองจุดห้าถึงสาม ส่วน เออ สองจุดห้าถึงสาม ส่วน นี่อุ้ยเพื่อนดู เขามีความเหนียวนุ่ม ใครที่กลัวว่าข้าวหอมสยามกินแล้วจะไม่นุ่ม คุณมาดูดิฉันเลยจะจะกินให้คุณดูนะคะ เลิศปะเลิศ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 นี่ นี่ทุกคน โอ้เหนียวนุ่มปะ หอมด้วยจ้า